โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต ออกหน่วยตรวจสุขภาพฟรีกับชาวบ้าน ภายใต้โครงการ หมอหน้าบ้าน บริเวณชุมชนหาดแสนสุข เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต นำโดย นายแพทย์กิตติ ปรมัตถผล แพทย์เวชศาสตร์ป้องกัน โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่แผนกเวชกรรมสังคม อาสาสมัครประจำหมู่บ้าน อสม ได้ร่วมออกหน่วยตรวจสุขภาพในโครงการ หมอหน้าบ้าน บริเวณชุมชนหาดแสนสุข หมู่ที่ เจ็ด ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับนายภักดีขวัญรอด และนายเจริญแซ่อ๋อง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลรัษฎาเขตหนึ่ง โดยการออกหน่วยตรวจสุขภาพในโครงการหมอหน้าบ้าน เป็นการดูแลผู้ป่วยเชิงรุก ในการดูแลสุขภาพ ในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบของโรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต ได้แก่ พื้นที่หมู่ที่ สี่ และหมู่ที่ เจ็ด ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต และชุมชนสะพานร่วมพูนผลหนึ่ง ชุมชนสะพานร่วมพูนผลสอง ชุมชนร่วมน้ำใจ และชุมชนขุมน้ำนรหัส ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ซึ่งจะมีการตรวจคัดกรองเบาหวาน ความดันโลหิต และตรวจสุขภาพทั่วไป โดยจะมีการซักประวัติ พบแพทย์เพื่อประเมินอาการ และรับยา พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการบริโภคอาหารให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการ รวมไปถึงการออกกำลังกายอย่างถูกวิธี เพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพดี ห่างไกลจากโรค ตามนโยบายของนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตที่ว่าการป้องกันดีกว่าการรักษา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดภูเก็ต
สวัสดีค่ะค่ะดิฉันนางทัศนีแก้วคล้ายค่ะประธานอสมหมู่ที่เจ็ดของตำบลรัศดานะคะวันนี้ได้นำทีมแพทย์ ของโรงพยาบาลอบจนะคะลงพื้นที่พร้อมกับอสมและเจ้าหน้าที่ของอบจ ลงพื้นที่หมู่บ้าน ชุมชนแสนสุขค่ะ วันนี้นะคะได้ เชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องนะคะมาคัดกรองมาตรวจ เบาหวานน้ำตาลนะคะแล้วก็ความดันนะคะวันนี้ นำทีมโดย คุณหมอกิติค่ะที่มาให้ ความรู้กับชาวบ้านนะคะในวันนี้ค่ะส่วนตัวดิฉันเองนะคะวันนี้ก็ได้ลงพื้นที่ก็ตะเวนไปทุกชุมชน ทุกหมู่บ้านนะคะเพราะว่ามันจะเป็นโครงการของโรงพยาบาลอบจทุกวันศุกร์นะคะเวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะ
ขอบคุณ ทางโรงพยาบาลอบจและหน่วยงานอบจภูเก็ต ที่ได้ ดูแลใส่ใจพี่น้องประชาชน ในพื้นที่แห่งนี้ ซึ่งจริงๆแล้ว ผู้สูงอายุแต่ละคนบางคนก็ไม่สามารถเดินทาง โดยสะดวกไปกับโรงพยาบาลอบจได้ปกติลูกหลานเขาก็ทำงานไม่มีเวลาจะไปให้ก็เลย รู้สึกดีใจที่ได้มาตรวจเยี่ยม โรคความดันเบาหวานใช่ไหมครับ โรคต่างๆที่ว่า คนแก่ๆแล้วผู้สูงอายุแล้วไม่สามารถเดินทางไปได้ ก็ ต่อไปก็พยายามประชาสัมพันธ์ให้มากกว่านี้นะครับ บางครั้งคนอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่ามันเป็นวันธรรมดา ลูกหลานก็ไปทำงานกันหมดบางทีก็คนแก่อยู่บ้านคนเดียวมาไม่ได้เลย ครับ ก็ยินดีด้วยขอบคุณมากที่ว่ามาให้บริการถึงที่ขอบคุณครับ